กราบสวัสดีครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ๋ยตอนแรงๆครับหาโมงครับป๊อดแดดยังห่อนอยู่คือเก่าอยู่ พามาใส่เบ็ดอีกแล้วครับผมมื้อนี้ครับจับเขียดได้มา นี่ครับ เอาเบ็ดมาหกสิบหลังครับย้ายไปแล้ว <coughs> ย้ายไปแล้วหลายเติบครับ แดดมันหอดโพดก็เลยว่าท่านใส่ย้ายไปก่อนครับสองสี่หกแปดสิบเหลืออยู่สิบกว่าหลังครับเนี่ย มันเป็นใน หมายเก่า หม่องน้ำตาน้ำเนาะ หม่องน้ำท่วมครับผมพี่น้องพูนตาน้ำมันอยู่ลึกๆพุ่นครับ น้ำมันเต็มคลองครับคลองมันอยู่นี่ครับเนี่ย น้ำมันท่วมขึ้นมาให้หน้าครับแต่ว่าโอ้ใส่ยากครับ เขาบ่คือทางบ้านเฮาหรือเขาภาคกลางนี่ครับนี่ หนาๆครับนี่มีแต่หญ้ามีแต่เขาขางกันแท่งสิครับใส่ยาก เลือกหม่องใส่ยากครับเหตุผลที่ต้องใส่ขั้นยาวเมตรห้าสิบนี่ครับผมพี่น้อง คันขั้นเม็ดเอ้ยคันขั้นแปดสิบเส้นขั้นเม็ดนึงนี่มาใส่ทั้งผีบ่ได้กินดอก แต่หญ้าขางกันแท้ก็เป็นเม็ดเลยครับนี่ไม่ต้องขั้นยาวๆครับเดเข้าไปป่าเขา เลือกมองช่องว่างๆเลยก็เลือกแบกใส่เอาครับ สภาพน้ำงามเติบ ไม้น่าสิ บ่มีคนมาใส่ดอกมันบ่มีห้อยแหวกครับ ปีกไก่มาหมานอยู่นี่แหละครับพันชาครับสองรอบ ติดตามกันครับเหยื่อเขียดครับผมไม่ต้องคำๆก็ใส่เขียดครับจะอะไรน้อยๆ เป็นอะไรอ่ะเหนื่อยเลยเหรอ <laughs> แลนน้ำก้นดีดีเพิ่นนี่ กองจองกองจองเลยป้าหญ้าเพียงเอวเพิ่นก็บุกไปโอ้เอาแท้ ใจเอาแท้เพิ่นนี่ ทางนี้ นี่ <laughs> เมื่อยเมื่อยเมื่อย คำคำนี่ค่อยใส่เขียดครับพี่น้องพักผ่อนเอ้ยพักเศร้ามีแห้งจังหน่อยกัน ปันชาก็มาน้ำมูอีก มายังมายัง
นี่ เบ็ดโฟมครับ
น้ำ น้ำก้นหน่อยอีก บ่เฮ็ดงานบ่มื้อนี้
นี่ยุดครับ
เออวันหยุดวันหยุดอ๋อปันชาน้ำก้นมาแล้ว
ครับผม
ที่เด็ดที่เด็ด เอาเบ็ดโฟมมาพร้อมมั้งเพิ่นนั่น
เบ็ดโฟม
เบ็ดโฟมมาพร้อม
เหยื่อตับไก่
คักขนาด ตับไก่กับเบ็ดโฟมเอ๋อลองเบิ่ง นี่ใส่เลาะไปเนี่ย ขางบ่อขางสาขึ้นไปเนี่ยน้ำตื้นๆนี่เบ็ดโฟมมา ฮะติดตามมาก็พี่น้องเบ็ดโฟมกับเบ็ดคันครับประชันกันเขียดกับตับไก่ ดังไฟปิ้งกินไปยังตับไก่ไหม ให้มันแล้วๆไปซะ ลงยางขึ้นเมื่อยอย่าง น้ำดีดีพี่น้องครับเนี่ย น้ำกำลังงามๆเลยครับ แต่ว่าสภาพแวดล้อมโดยรวมมันโอ้ บ่เป็นตะมันใส่เลยครับเข่าหนาหญ้ากันหนา เสียงสวบอยู่กลางป่าเขาครับปุ๊บมัน คันว่าแม่นปลาลูกคอกนี่เซ็ตเท่าแท้ เซ็ตนุ้ยแท้มันเถอะ ขาเขียดแต้น้ำก็พอ เดี๋ยวเขียดมันดินเนี่ยขั้นเท่ามันหน่อยครับขั้นเท่ามันอ่อนครับ เขียดดิ้นไปเรื่อยเดี๋ยวขั้นมันจะตำลงตำลงเรื่อยของมันเองโอ้น้ำยางงามเลยพี่น้องเลย แต่ว่า ตำแหน่งที่เราใส่เบ็ดมันบ่ต่อเนื่องเนาะ มีเขาที่เขาห่างครับ หญ้าหนาหญ้าบาง ขันใส่เลี่ยงต่อเนื่องได้สิคักอยู่ดอก น้ำตึงๆแบบนี้ครับ แต่พอหญ้าขางกันแท้นี่ก็ เม็ดกลัวแล้วครับ เอาขั้นเบ็ดทั้งบ้านเฮามาใส่นี่แล้วรถอะ ดีบ่พ้นป่าหญ้าละ หนีเด้อลาหนีเด้อปลาลูกคอก พาลูกไปไกลเด้อ ขันปล่อยขึ้นนะ นู่นแล้วว่าปานที่ถึก บ่แน่เด้ มีปล่อยทุกปีครับปลาลูกคอกเนี่ย ใส่คู่เลยใส่ละหมองใส่คู่เขากำลังม่านเลยครับเขากำลังท้อง น้ำมาท่วม แหวกกว้างบ่ได้ เอาตะเขียดย้อนเอาตะขาเขียดย้อนลงน้ำครับ ย้อนลงลึกหลายสดิดโดดขึ้นกอเขา ปลาสิบ่ได้ ปลาสิบ่ได้กิน ตะเกาเนี่ยถือปลาคอใหญ่เด้ ทำเลแบบนี้ครับแม่นบ่พี่น้องว่า ตะเกาเหรอวะตะกี้ ตะเกาตะกี้ตะกอน มักถึกปลาคอใหญ่เด้ทำเลยังเสีย หยบหยาบหยบหยาบ พันคอข้าวหมุนอาญะเลยว่างั้นเถอะ อ้วนแล้วไปขอตัวใส่ไปนั่งครับคำแล้วจะได้เปิดหนาไฟได้บัดนี้ เบ็ดเหลืออีกหลายหลังครับพูนพันชา คงจองคงจองอยู่พุ่นนะ สี่ทุ่มครับ ได้เวลารุ่นเบ็ดน้ำเขาแล้วเอ้ยน้ำกันแล้วพี่น้องครับ ตอนแรกได้ไปละตัวหนึ่งปล่อยไปตัวหนึ่ง ได้ไปตัวหนึ่งซ้ำปุ่มมือ
ตรงนี้มีไหม
ไปลุ้นน้ำกันครับ
เนี่ย
อันเถอะย่างไก่เบ็ดแล้ว
ว้าว
<laughs> ย่างไก่เบ็ดย่างไก่เบ็ด
ยุก มีอาการนะ
เออ ยุบยับยุบยับ
<laughs> เบิ่งแน่ตี
เฮ้ยเห็นกอเข่าพกคัก
โอ้
ถอนมาลด
โห
เอ้า
ไข่เป็ด
ใส่ผ้าหลัง มาแล้วหนึ่ง เพื่อน
นี่
ถุงปลาอยู่ใส่ละ เอามาบ่ล่ะ ถ้ามันลืมถุงปลาอีก
ลืมไม่ได้
รอบแรกของคำกันยังสิละ ได้แต่รุ่นผ้าหลัง แม่น้ำมันแห้งครับแม่น้ำแถวนี้ มันบ่แม่น้ำข้างปีเนาะ
กลืนด้วย
กืนลึกเตะ ตัวใจเป็นได ใส่ผ้าหลังยอด ตาเข้มเนาะ
อ้วนอ้วน หมานหมานหมานตัวแรก เฮ้ยไม่ใช่ตัวสอง
<laughs> หลังที่สองก็เอาเลยครับย่างไกลไปเจ้าของ หรือเขียดมันกระโดด โอ้อันเถอะ
หึ
อย่างที่เป็นชั้น
ไหน
พี่
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
ยวบยวบยวบ
ขันเบ็ดมุดน้ำไปแล้ว
โอ้โห โอ้ยมีลุ้น
ว้าหมายงามปันนี่
ขอนโอ้โห
ถอนหญ้ามาด้วยเลย รวบหญ้ามาพร้อม อยู่ตรงโดนบ่ขาดมันเข้ามาตึงสายแล้วปัดเลยเด้อ หาทั้งตัว
โอ้
ตัวดีป่ะ
ตัวดีตัวดี
โอ้โหโอ้
ดู
สุดยอด นี่มันติดแม่น้ำครับไม้เด็ดปีไก่ <laughs> ปีไก่พันชาได้หิวถุงใหญ่เลยครับมองนี่
ไม่เด็ด นี่ มีไซส์มีไซส์
เอ้ย
โอ้อ้วนตึบเลย
ใส่งามตัวเอาอีกแล้ว เสียงอยู่ทางหน้าคนนะ
ฮะ
กุบกุบอยู่ทางหน้า
โอ้ พี่
<laughs> ติด
อื่นด้วย
ติดแม่น้ำอยู่ทางนี้ครับเนี่ย แม่น้ำอยู่ทางนี้
ทีเด็ดเลยเนี่ย
ตาน้ำมันขึ้นมาทางผีมันล่นแม่น้ำขึ้นมาครับเนี่ย
กินลึกอะ
หืม
ลึก
กลืนดิ
กลืน
ตัดสายเลย
ฮะ
ตัดสาย เขียวกัดปัด จะมาดึงมันเดี๋ยวมันเสีย
โหลดเลยพี่
มาอีกแล้ว
หืงัดปะ
มาอีกแล้วหนึ่ง
กินลึกอ่ะ หู
ตัดเลย
อืนอย่างเดียวเลย
ตัดรอด
เดี๋ยวดู อู้
เนี่ย
ยุบยุบ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วนี่
อืม โอ้มีไซ
ยึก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 
ดึงเลยเนาะ
เอาโลดเอื้อพูดดู
อ้วก มาอีกหนึ่งครับ
โอ้ยตัวปลาไหมพี่น้องเอ้ย สอนตัวปลาครับมีแต่อ้วนๆทั้งนั้นเลย อืม วบเขาให้
อืม มันติดอย่างนี้ไง
รุ่นไข่เป็ดทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
เปิดหมายเปิดหมาย
สุดยอด เสียบไปก่อนเลย
นี่
มันจ้า อิหยังนี่
โอ้โห ไหลเปล่า ไหล ยื
พูดนะ
ดูก่อนไหม
ส่วนหลายงูแล้วกินแบบนี้ ปาดหมดเลย งูเหรอเจ้าทิน
ฮะ ใช่ป่ะ ขาดหลุดไปแล้วมั้ง
หมดแล้ว มันป่าอยู่มันต้อง ยึกยักแล้ว
ไม่คันเบ็ดไม่เชือก
ปาดคอเขาคอหยามุนอะหยะเลย มันปลาก็ใส่โล่แล้ว ลดแล้วล่ะ อีหยังยบยบ โอ้โหโอ้โห ยังไงนั่น
เป็นแฟน
โอ้โอ้ โอ้ ใส่ไว้ยังสิกระสือติด โอ้ยโอ้กอเขาห่างๆครับนี่ ทีเด็ด เด็ดเลยล่ะเนี่ย อู้ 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 อู้อู้
ดิ้นสู้ยังอ้วนตึบเลย
ปาดปลาตัวงาม ปากบน
ยอดเลย ตัวนี้
อืมอ้วนดีเนาะ ไข่เป็ดเบอร์ใหญ่ๆตัวนี้ โอ้ยจักโตแล้วเนี่ยพันชาย
อ้าวหกโต
<laughs> คุณภาพคุณภาพ หย่อนใส่ถุงก่อน เสด็จปุ๊ดลงน้ำตาม สุดยอด ไปไปกันต่อเรื่อยๆครับไปต้องเบ็ดเรือว่าลายหลังแล้ว แจ๋ว เป็นไรผลงานขึ้นนี้ <laughs> อันจะ
เทเลยเนาะ จะเสด็จไหมนะ
หลอบย่างไป เน้นปลดเอาตะปลาครับพี่น้องใส่เบียดเยอะไอ เปลี่ยนเขียนย้อนกลับมาได้มาอีกสามครับ โอ้แน่นอนแน่นอน อ้วนๆตัวงามครับพี่น้อง
อืมเปิดไซเนี่ยเนาะ
อืมนะสำขอแขนเลยเนาะ
วนตึ๊บ
ตอนไปเขียดยังโดดดองดองดอง <laughs> ยางย้อนลงมาติดอีกสามแบบกินน้ำก้นโอ้แน่นอนแน่
อืม
ผ่านชาแจ้งเกิดอีกแล้ว
อืม
<laughs> เหตุงานโรงงาน เดินเดิน
นี่
ได้หยุดได้มาสัมผัสบรรยากาศ
พาหลัง
นี่ สุดยอดจักตัวนะ
สองสี่หก สิบเอ็ด หมดหรือยังในถัง
ให้ถงเขียดนี่ก็แม่นไป กดใส่ถุงเขียดมาครับขากลับ ใส่เหยื่อเขียดไว้หมดทุกหลัง
เวทโฟมบ่เข้าท่านะฮะ
เบ็ดโฟม
ไม่ติด
ปูกินหมดแล้วเบ็ดโฟม เตี้ยเท่าไหร่ละสองสี่หกแปด เก้า สิบ
สิบ
โอ้เอาละ
ปล่อยไปหนึ่งเนาะ
ปล่อยเป็นหนึ่ง
ไม่ลูกคอก
ปลาลูกคอกก็ต้องปล่อยธรรมดา
สวยสวยผมก็ได้ไซส์นี้เนาะเช้าเนาะ
<laughs> แม่น เดี๋ยวรอบดึกนี่ละ รุ่นรอบดึกรอบเช้าครับพี่น้องใส่เขียดไว้เบิดทุกหลังละ น้ำกำลังดันขึ้นโอ้ยเขียดเฮาสิฟูอีกแล้ว สี่ผ่านชาพาหลัง โอ้ห่อเขาไปกินโรงงานนะบัดนี้ <laughs> ให้
อืม
แรงงานกัมพูชากินน้ำในเด้อปลาเค็มเนี่ย ไปกลับบ้านครับดึกละ
<laughs>
พอกันเว้นเช้าอีกทีนึงครับผมพี่น้องครับลุ้นน้ำกันอีกเด้อหา
ครับผม
ตีหาหกโมง
หกโมง
บ่แม่นเก้าโมงเช้าเด้อ
<laughs>
<laughs>